วันที่ 24 ตุลาคม 2563 2020 เฮ้ลืมตาแล้ววันนี้ ตอนนี้ลืมตาแล้ว มันมองใคร
เนี่ยมันนี่แม่นี่เนี่ยฮะ
ดูแม่มึง <laughs> คิดได้ยังไงเนี่ย มันจะรู้เรื่องเหรอฮะ แต่ละอย่าง
เนี่ยมันนี่
สอนในแต่ละอย่าง
ตุกหมดเลย วิตุก
โอ้ลืมตาละ ลืมตาละ
เกิดมาทำทำโน้
เปิดมือดูสิ ดูดิมือเล็กมากเลย นิ้วก้อย ขนาดนิ้วโป้งของมันยังไม่โตเท่านิ้วก้อยของกูเลยเนี่ยดูดิ เล็กกระติดเจียว เฮ้ยกำมือ ใหญ่เท่าหัวแม่มือ ใหญ่กว่า ไหนดูดิ โอ้ ใหญ่เท่ากันเลย แล้วกูจะใส่ยังไงเนี่ย ใส่ ใส่ลำบากเหลือเกิน เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบชึบไม่ได้เดี๋ยว ยากเหลือเกิน นี่เอาละเข้าดูละ